Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone Mobile กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะโคตรหล่อโคตรเท่อันนี้เป็นในส่วนของ Mobile Black Ops 6 นะท่านผู้ชมเฮ้ยผมบอกเลยว่าโคตรมันโคตรอันตรายนะครับใครยังไม่โหลดนะครับไปอัปเดตกันได้นะนี่เป็น patch เวอร์ชันใหม่เวอร์ชัน4นะท่านผู้ชมนะ4.1 นะท่านผู้ชมนะก็ มีระบบการยิงมาใหม่รูปแบบกราฟิกเหมือนกับ Black Ops 6 นะแล้วก็ในส่วนของ อะไรนะ ด่านมาเพิ่มนะท่านผู้ชมนะเป็นด่านที่ด่านสนุกมากเลยนะครับเหมือนด่าน ใน mobile คนดูใน mobile ปกติอ่ะ นะครับอันนี้ก็ผมจะมาเล่นกันในวันนี้เลยนะครับคนดูว้าวโคตรเท่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคนดูนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับเมื่อสักครู่นี้ มีอัปเดตเยอะอยู่อัปเดตใหม่นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นมือถือแรงๆนะจะเล่นได้นะตอนนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่อาจจะไม่ได้เล่นนานหน่อยนะท่านผู้ชมนะก็ผมเล่นบนมือถือ ROG Phone 7 นะครับเหมือนเดิมนะฮะคนดูนะ บอกเลยว่าภาพโคตรสวยโคตรอันตราย เอาดิโอ้โหอะไรวะน่ะตัวกระจายเลยบ้าเอ้ยมันเกินไปแล้ว เอาละ โอ้ไม่ได้เล่นนานนะท่านผู้ชมนะผมบอกเลยก็ อันนี้ Black Ops 6 นี่มันจะเหมาะสำหรับคนที่ใช้มือถือรุ่นใหม่ๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะ เอาเว้ย โดนไหม ผมจะยิงฮอก่อนนะคนดูนะผมเอาตัวนี้รันมาด้วยนะตัวคนไทยนะครับ สวย เอาเว้ยเอาเว้ย สวย เอาว่ะ ลำเลยดิลำฮอมันก่อน เอ้ย สวยสวยสวยแตกแล้วแตกแล้ว บ้าเอ้ย วิ่งติดบูทก่อนครับ สวยแตกหนึ่ง แตกสองโคตรเอาอะ เอ้ยเอ้ยเกือบไปแล้วนะ สวยครับนี่เรากด รูปแบบการเล่นนะครับก็กด control กระโดดนอนได้นะท่านผู้ชมนะโอ้ย บ้าเอ้ย ไปลุย กด control กระโดดปุ๊บอย่างนี้ได้นะครับคนดูเหมือนในคอมเลยนะท่านผู้ชม <laughs> ก็ ผมลืมบอกว่ามันอัปเดตอะไรบ้างเดี๋ยวเราพูดก่อนนะครับอัปเดตในส่วนของรูปแบบกราฟิกใหม่นะฮะแล้วก็อัปเดตในส่วนของ ระบบการยิงใหม่เหมือน Black Ops 6 เลยนะที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของ ปืนนะครับที่เอาเข้ามาจาก Black Ops 6นะท่านผู้ชมนะแล้วก็การจัด perk อะไรใหม่หมดเลยนะครับก็ลองไปโหลดมาเล่นกันได้นะแล้วก็มือถือที่เขารองรับก็จะเป็นในส่วนของมือถือ Snapdragon 8 Gen 2 ขึ้นไปนะครับเนาะแล้วก็ Dimensity 8200 ขึ้นไปนะแล้วก็มือถือที่เป็นชิป A15 ขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะมือถือ iOS นะท่านผู้ชมที่เป็นชิป A15 เนาะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูกันก่อนนะครับว่า ของที่มันเพิ่มเข้ามานะครับนี่มันจะอยู่ตรงไหนนะครับมันจะอยู่ใน Gear Up ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราสามารถ custom ได้มัน Warzone หรือว่า multiplayer เนี่ยปรับได้เลยนะเห็นไหม ซ้ายขวาตรงนี้นะครับ นี่ multiplayer แล้วก็ปรับปืนได้นะท่านผู้ชมนะนี่ ดูนี่เห็นไหมนี่ Black Ops 6 Warzone อะไรพวกนี้เนี่ยปรับได้ตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมนะนี่ปรับได้ตรงนี้เลยนะครับนี่มันจะมี Black Ops 6 Modern Warfare 3 Modern Warfare 1 นะท่านผู้ชมนะนี่ก็เลือกปืนที่เราจะนำมาใช้งานกันได้เนาะ เดี๋ยวผมเลือกปืนใหม่ก่อนผมว่าผมจะเอา sniper มาด้วยนะท่านผู้ชมนะ นี่ แต่ว่า skin ทำไมมันมาไม่ครบวะคนดูผมงงวะ <laughs> ตัวละครอะไรก็ยังอยู่นะท่านผู้ชมนะ snipe 6นี่เห็นไหม Black Ops 6นะ โอเคปืน SVD เอ้ย SVD ทำไมผมปลดล็อกไม่ได้วะ เนี่ย Design for Black Ops 6 Connect เนี่ยผม Connect ไปแล้วตอนเนี้ย นี่ snipe นะครับ snipe ของ Black Ops 6นี่ก็เท่อยู่นะคนดูนะผมบอกให้นี่ AW นะฮะ โอ้อันนี้ Barrett ว่ะ เอา Barrett เลยละกัน equip เลยดิ Barrett ตึงๆ โอเค เรา edit ได้ไหมวะ ขอ edit ก่อนแปลงก่อนแปลงนี่ optic โอเคไม่ได้นะคนดูนะเพราะว่าเลเวลมันปืนยังเลเวลน้อยอยู่นะครับโอเคได้อยู่อย่างนี้ นี่ปืนพกเราสวยอ่ะเราเอา snipe มาลงมาเล่นนี่ก็เป็นตัวนิรันดร์นะตัวใหม่นะครับตัวคนไทยนะนิรันดร์ก็อยู่ในนี่แหละใน Black Ops 6นะครับตัวใน Black Ops 6เลยนะครับเราเลือกได้เลยนะนี่เราจะเล่นตัวไหนนะครับ ผมบอกเลยโคตรเอาอันนี้ทรอสโอเค เอาว่ะอันนี้เท่ว่ะเฮ้ยหนุ่มไอ้หนุ่มลายพรางว่ะ โคตรเท่ไอ้หนุ่มลายพรางโนตึงอ่ะก็มาดีครับ บอกเลยรับบวกหมดทุกราชอาณาจักรนะไป ผมจะไปเล่น mosh pit ดีกว่านะครับ โอเค let's go มือถือผมมันมีฟังก์ชันต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะท่านผู้ชมนะไม่ต้องตกใจ <laughs> มันต่อได้นะครับมันต่อได้แต่มันเล่นมันก็ไม่ค่อยพิ้วเท่าแบบพวกคอมนะเพราะว่า มันยังติดบั๊กกับคนดูชอบติดบั๊กนะครับ <coughs> มาว่าปืนนี้เราเพิ่งจัดมาสวย เชดดูโคตรเอา พร้อมลุยครับแป๊บนึงนะคนดูผมปรับในส่วนของอันนี้ดูก่อนนะ setting ทำไมกราฟิกผมเหมือนผมปรับสุดแล้วทำไมมันไก่จังวะ setting กูเนี่ย bloom นี่เอา bloom ออกดิ โอเค FOV 120เนี่ยคนดูนะ มา เย่ไปอุ้ย นี่เนี่ยเป็นไงล่ะ sniper โคตรโหดเรา อย่านะครับ sniper มาใหม่ เย่ไปวิ่งครับ ปูนี้เจอ ปูนี้เจออุ้ย ตรงนี้น่าจะได้กินชาวบ้านอยู่นะ นี่เนี่ยแตกหนึ่งแตกสองแตกสามอุ้ยเกือบไปแล้วนะ เฮ้ย reload ดีเพื่อน เย้ เอ้ย เออ บ้าเอ้ย เกือบได้คิวรัวๆแล้วนะคนดูนะอุ้ย โกโกวาโคโกซึมิดา <laughs> ใครมันเติมชุดซื้อชุดโกโกวาวะเนี่ยโอ้โหกูจะรู้เลยกูจะ นี่แหละแตกสองสวย เอาดิ โกโกวาโกโกวา <laughs> แตกสี่แตกห้าโอ้โหโคตรตึงคนดู ในอันตรายจัดคนดูนะ sniper rifle มาดิ อุ้ยอุ้ยโดนข้างหลัง <laughs> โดนโกโกวาเอาอันนี้มา เอ้ยใครมันเติมซื้อชุดโกโกวาวะ นี่เลยครับสวย snipe โคตรตึงอุ้ย Barrett แม่งตึงจัดเลยนะนี่อู้ Barrett เล่นดีๆโคตรตึงอ่ะคนดู เอาว่ะ นี่เลยเป็นไงล่ะสวยครับ สวยใครเอ้ยเฮ้ยทำไมมันโกงจังวะปืนไฟนั่นน่ะไอ้บ้า นี่เลยครับสวยยิงที่ขา โอ้แม่ง Barrett แม่งไอ้นั่นโคตรโกงอ่ะชุดโกโกวาใครวะกี้เนี่ย นี่เดี๋ยอุ้ยข้างหลังมา เกิด มาเด้มาเด้ นี่เลยครับสวยเอาดิ เห็นเลเซอร์พอดีคนดูนะ มา ยิงไวอยู่นะอันนี้ยิงแบบไฮบริดนะท่านผู้ชมนะยิงไวจัด สวยหลังแตก ยิงโคตรแรงอ่ะ แรงจัดอุ้ย โอ้ โดนหลอยก่อนนะ เดี๋ยวกินเดี๋ยวตามไป ไปเว้ยไปเว้ยคนดู ตึงจัดตึงจัด มาว่ะมาว่ะ นี่เนี่ยชุดโกโกวาชุดโกโกวา ชุดโกโกวาอุ้ยโอ้โห โหดจัดเลยหนุ่มนี่มา โอ้มายืนอะไรกันอยู่ตรงนี้วะเฮ้ย แตกแล้วหนึ่ง โอ้โห เอาเรื่องจัด เอาว่ะเฮ้ยชุดโกโกวาผมอยากได้ว่ะคนดู บอกเลยว่าหล่อเท่เหล่ท่อเลยแหละ ชุดโกโกวา โจโกโกวาอุ้ยอุ้ยโอ้โห จะบ้าเอ้ย เฮ้ยระเบิดบอมโอ้โหโดนนุกลง โอ้โห มันอะไรกันครับเนี่ยตรงเนี้ย นี่เนี่ย โอ้โหเอาจัดคนดูผมออกไปไม่ได้นะนี่ นี่นี่สวย นี่ นี่เนี่ย โอ้ยไม่ยิงไม่ตายวะเฮ้ย มันได้100 กว่าเฟรมนะคนดูผมเอา snipe ยิงก่อน snipe ยิงฮอ สวย เอาดิ เหมือนนุกอะไรหรือเปล่านะ ยิง snipe ยิงฮอ snipe ยิงฮอ snipe ยิงฮอบอกเลยแตกวันนี้แหละ snipe ยิงฮอ snipe ยิงฮอล่วง <laughs> โคตรโหดคนดู Barrett snipe ยิงฮอ นี่เนี่ยเฮ้ยเจอดาบฟัน บ้าเฮ้ย คนดูผมสงสัยผมต้องใช้ดาบบ้างว่ะ อ๋อซับหนึ่งสวย ดาบติดขี้ครับคนดูไปวิ่ง มา สับสับสวย ไอชุดไอโกโกวานี่ก็โหดนะคุณระวังให้ดีนะครับ นี่แน่ล่วง นี่แน่ล่วงสวยอู้ มันลงบอมกันโหดจังเลยวะ ไอ้มึงลงบอมนักหนาวแถวนี้ นี่แน่ ตรงนี้แหละนี่แน่เป็นไงนะ ยิงแบบไฮบริดโคตรโหด นี่แน่ล่วง เฮ้ยเราไม่เก็บแท็กด็อกนี่หว่า โอ้โหโหดจัดเลยนะคนดูนะ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่เกมนี้ใช้ได้ใช้ได้ แต่ปืนโหดนะครับปืนโคตรโหดอะ Brass Tap โอ้โหระเบิดตีนแอะ วาลาฮิก โอเคเรายังนำอยู่นะครับไปทีนี้เอาแมตต์ต่อไปนะครับเนี่ย snipe ผม rank up แล้วว่ะผมจะเปิดใช้งาน snipe ยังไงวะ ยังไม่รู้คือกันนะคุณดูนะแล้วก็เปิดใช้งานได้ยังไง นี่โอ้โหตัวเราโคตรโหดนะโอ้โหบาลง Barrett มาดู gear up ก่อนดิ ผมจะเปิดใช้งาน snipe ยังไงวะ ต้องซื้อ battle pass หรือเปล่าคนดูนะผมไม่รู้เหมือนกันนะเฮ้ย SVD ได้แล้ว เอาลองใช้ดูดิ SVD นี้มาแล้วว่า ดาคุเนิฟคนดูดาคุเนิฟ มาเว้ยมาเว้ย เอาละ โอ้โหด่านนี้อีกแล้วซิงมาคนดู ซิงเดียวด่านนี้ เอาเว้ยแต่ว่าเรามีดากุนอฟโนตึงอยู่แล้วนะครับ มาดูนะว่าเป็นยังไงแต่นี่กระแรงอ่ะคนดูผมคิดว่านัดเดียวน่าจะจอดคือกัน เฮ้ย เห็นแวบๆเห็นแวบๆ กระโดดหมอบลงก่อน เนี่ยตรงนี้เต็มเลย โอ้โห มุมนี้แหละคนดูมุมหากิน เฮ้ยควัน ลงแต่ควันกันเนาะตรงนี้ นี่แน่สวย ไฮบริดยิงโคตรดีคนดู โอ้ธนูโอ้โหธนู อู้ธนู ใครยิงธนูยัดเข้ามานักหนาวะ ดาคุณนอฟหรือดาคุณนูฟ นี่แน่สวย เอาว่ะรอดิลิงรอดิครับมุมนี้ ไม่พูดเลยว่า ผมว่าบาลิตตัวนั้นโหดกว่านะที่ผมเล่นอ่ะ อัดเข้าไปครับ ลูยิงโดนหรือเปล่ายิงไปก่อน โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม ไออะไรนะ Call of Duty Warzone Mobile นะครับใน Black Ops 6 นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า